ผู้ชมติดตามข่าวนี้ให้ดีๆนะครับดูจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนึกว่าดูหนังระดับโลกนะครับ
ค่ะ
เป็นหนังออกแนวการโจรกรรมเงินออกจากธนาคารมูลค่าสูงถึงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทคุณผู้ชมครับมันจะเกิดขึ้นง่ายๆเลยสมมติว่าเอาแบบคนธรรมดาธรรมดารู้ว่ามันมีเงินของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ฝากอยู่ในธนาคารเยอะๆมากแล้วเราก็จะปลอมตัวเป็นคนคนนั้น
อา
แล้วก็ไปออกเอกสารปลอมแล้วก็ไปขอทำสมุดบัญชีใหม่
ค่ะ
แล้วถ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารเชื่อว่าเป็นเราจริงๆเป็นเจ้าของบัญชีเขาก็จะให้เราถอนเงินออกมาเลยเหรอ
ค่ะ นั่นน่ะสิมันง่ายจัง
เป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยร้อยล้านอย่างนั้นเลยหรือเป็นการปลอมตัวครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีชาวกัมพูชาคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาปลอมตัวโดยการใช้พาสปอร์ตกัมพูชา โดยไปบอกพนักงานที่เคาน์เตอร์บอกว่าเนี่ยผมเป็นเจ้าเอ่อผมเป็นเจ้าของบัญชีแล้วผมไปทำพาสปอร์ตมาเรียบร้อยมันหายผมจะมาทำบัญชีใหม่คุณช่วยทำให้ผมหน่อยได้ไหม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะถอนเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทนี้ออกไปคือเดาว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะถอนทั้งหมดหรอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านเพราะว่าถ้าถอนหมดเลยมันอาจจะพิรุธไง
ค่ะ อืม
อาจจะทยอยถอนแต่ขอโทษคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์คนไทยเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตดูแนวโน้มแล้วเอ๊ะทำไมมันดูแปลกๆนะแม้ว่าหน้าของเจ้าของบัญชีตัวจริงกับหน้าของผู้ชายคนนี้ มันจะคล้ายกันไปอย่างมาก
ค่ะ
แสดงว่าขบวนการนี้คุณผู้ชมครับมันต้องไปหาคนหน้าที่มันเหมือนกันมาก
อา คล้าย ๆ กันดูแบบไม่ค่อยจะรู้อะ ดูไม่ออกอะ
ๆเออ แต่ก็นั่นแหละครับเสร็จพนักงานคนนี้พนักงานคนนี้ก็เลยแจ้งพิรุธไปยังตำรวจครับตำรวจก็เลยมารวบถึงธนาคารได้อย่างทันท่วงทีเลยนะครับคุณผู้ชมครับพนักงานเนี่ยพบพิรุธว่าใบหน้าของคนที่มาติดต่อทำธุรกรรมดังกล่าวเนี่ยคือมันอาจจะเหมือนเนี่ยนะแต่มันไม่ตรงหรอกกับใบหน้าของบุคคลเจ้าของบัญชีก็เลยแจ้งตำรวจสน.ทองหล่อทำการตรวจสอบจากนั้นก็สามารถควบคุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคนคุณผู้ชมฟังดีๆนะคุณผู้ชมคิดว่าทำคนเดียวหรือเปล่าขบวนการขนาดนี้จากแนวทางการสืบสวนเนี่ยพบว่ามีความพยายามสวมพาสปอร์ตมาเบิกเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับโดยพบว่าขบวนการดังกล่าวมีกลุ่มคนไทยเกี่ยวข้องโดยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ธนาคารแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านทองหล่อตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุก็มีคนไทยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศพยายามมาเจรจาอีกต่างหากนะครับใช้ชื่อเสียงและก็ฐานะทางสังคมเข้าไปข่มขู่พนักงานครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่สนใจควบคุมตัวชายชาวกัมพูชาไปฝากขังที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมดำเนินการสืบสวนขยายผลอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็บอกนะครับว่าพบคนกลุ่มที่พยายามจะเบิกถอนเงินจำนวนดังกล่าวสรุปแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นแก๊งชาวจีนแล้วก็ไปว่าจ้างคนถอนเงินเป็นชาวกัมพูชา แล้วก็ไปหาพาสปอร์ตปลอมมาถอนเงินโดยมีคนไทยที่มีชื่อเสียงระดับหม่อมราชวงศ์และก็ลูกชายของอดีตอธิบดีกรมการปกครอง เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องพยายามที่จะถอนเงินออกจากบัญชีโอ้โหคุณผู้ชมดูนะฮะ
มันเป็นขบวนการเลยนะคะแล้วเงินจำนวนดังกล่าวคุณผู้ชมพบว่าถูกโอนมาพักไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มีคนจีนเป็นเจ้าของบัญชีถือหนังสือเดินทางกัมพูชาค่ะมีการโอนเงินสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งละหนึ่งล้านบาทขึ้นไปแล้วถอนออกจากบัญชีห้าล้านบาทภายในหนึ่งวันกระทั่งมันถูกอายัดแล้วเพิ่งจะถูกปลดล็อกเมื่อไม่นานมานี้นะคะต่อมาคนจีนกลุ่มนี้พยายามจะถอนเงินทั้งหมดออกแต่มันไม่สามารถถอนได้ไงก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ละกันว่าจ้างชายชาวกัมพูชาไปทำหน้าที่เบิกถอนเงินอีกครั้งตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งขยายผลว่าเงินจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยได้อย่างไรแล้วใครเข้าไปมีส่วนพัวพันบ้างล่าสุด สี่ เมษายนที่ผ่านมามีการขออนุมัติหมายจับหม่อมราชวงศ์นายแพทย์นามสกุลดังเลยนะคะแล้วก็ลูกชายของอดีตอธิบดีพร้อมกับพวกรวมสี่คนซึ่งในวันเกิดเหตุพบว่าทั้งหมดเดินทางมาพร้อมกับชายชาวกัมพูชาด้วยค่ะแล้วเมื่อวานนี้นายแพทย์คนดังกล่าวเข้ามอบตัวกับตำรวจสน.ทองหล่อนะคะเพื่อขอต่อสู้คดีเบื้องต้นถูกตั้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและก็ร่วมกันลักทรัพย์ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าภายหลังออกหมายจับกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้มีการเข้าตรวจค้นไปสองจุดโดยจุดแรกค่ะเป็นคลินิกรับฝากครรภ์ของนายแพทย์นามสกุลดังนั่นแหละจากการตรวจสอบก็พบว่ามีลูกค้าเป็นชาวจีนนะคะที่พาผู้หญิงไทยมาฝากครรภ์จำนวนมาก อาจจะเกี่ยวพันกับขบวนการอุ้มบุญอีกเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะคะตอนนี้คือมันพัวพันกันไปหมดอะค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดต่างๆตำรวจตรวจสอบอยู่ค่ะเดี๋ยวจะขยายผลไปสืบสวนการขออนุญาตเรื่องอุ้มบุญด้วยว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ จุดที่สองเป็นบริษัทเอกชนที่รับทำพาสปอร์ตไปพบเอกสารหลักฐานการเข้ามาในประเทศของชาวกัมพูชามีการปลอมแปลงพาสปอร์ตปลอมแปลงตาประทับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วมีจุดที่น่าสังเกตก็คือบัตรสีชมพูที่ออกโดยนายทะเบียนสำนักงานเขตบางรักอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบขยายผลเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยนึกว่าดูหนัง Mission Impossible นะครับแต่ว่าโจรกรรมไม่สำเร็จนะครับ
เออ ค่ะ
ผมถึงย้ำไงว่าต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ของธนาคารนะครับ คือเอกสารเลยมันมีหมดมันปลอมได้หมดอันนี้ก็เป็นคำถามนะฮะว่าปลอมได้ยังไงคุณผู้ชมครับเหมือนมากแต่หญิงสาวที่เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยเขามองแล้วหน้าตามันไม่เหมือนกับเจ้าของบัญชีคุณผู้ชมครับทีนี้จากการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สารภาพนะครับว่าได้ออกเอกสารปลอมให้กับชาวกัมพูชาที่หน้าตาคล้ายกับคนจีนเจ้าของบัญชีปลอมตัวไปถอนเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านโดยแอบอ้างว่าดูวางแผนนะฮะ แอบอ้างว่าไปทำศัลยกรรมมา แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ยังไม่ยอมเชื่อไงครับแล้วก็ให้ไปดำเนินการเอกสารเป็นหลักฐานมาจากกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเลยแต่ก็ไม่สามารถทำได้จนท้ายที่สุดก็ไม่สามารถถอนเงินดังกล่าวออกไปได้อยู่ดีครับ
พวกนี้มันผิดหมดอยู่แล้วนะครับ ต้องเรียนตรงๆเพราะว่าการจะออกใบสีชมพูเนี่ยมันเป็นเอกสารรัฐนะครับ มันต้องว่าตามหลักเกณฑ์นะครับ เมื่อเมื่อคุณไม่ว่าตามหลักเกณฑ์คุณก็มีความผิดนะครับนะเหมือนเหมือนกันนะครับ คนที่มอบตัวเนี่ยเขาก็ เขาก็ยอมรับสารภาพแล้วก็ให้ข้อมูลทั้งหมด นะครับที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่า เงินทั้งหมดเนี่ยไอ้ร้อยเจ็ดสิบหกล้านเนี่ยนะครับ เป็นเงินของ คนจีนนะแต่วันนี้เขาก็เอาคนกัมพูชาที่หน้าคล้ายๆคนจีนเนี่ยมาปลอมตัวเป็นคนจีนแล้วมาเบิกเงิน
คุณผู้ชมครับจากการสืบสวนขยายผลพบว่าเงินดังกล่าวเป็นของคนจีนน่าจะเป็นแก๊งยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ขบวนการ call center เอามาฝากไว้แต่คาดว่าเจ้าของบัญชีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแก๊งดังกล่าวจึงร่วมมือกับคนไทยก็เลยไปหาคนกัมพูชามาปลอมแปลงตัวเพื่อไปขอถอนเงินดังกล่าวเพราะหากทำสำเร็จก็จะได้เงินมาฟรีๆเลยไงคุณผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน แล้วก็วางแผนว่าจะแบ่งให้คนไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยประมาณ สามสิบห้าล้านสองแสนบาทพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าในวันนี้จะมีการขอหมายจับเพิ่มอีกสองคนและจะขยายผลเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนช่วยเหลือผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบนายทะเบียนของเขตบางรักอยู่นะครับว่าเอกสารของทางราชการที่ออกให้มาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่มีส่วนรู้เห็นหรือไม่ขณะที่พันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสน.ทองหล่อก็บอกนะครับว่าหลังจากได้รับมอบตัวผู้ต้องหาทั้งสี่รายพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดได้ใช้สิทธิ์การขอประกันตัวออกไปต่อสู้คดีซึ่งพนักงานสอบสวนได้ให้ประกันตัววงเงินคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหลังจากนี้ก็จะขยายผลเอาผิดผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ
ค่ะ